อ้าวสวัสดีครับ อันนี้เรือนไมล์วีโก้ครับ ส่งมาจากกบินทร์บุรีปราจีนนะครับ ตอนนี้ ซ่อมเสร็จแล้วครับ มี เปลี่ยนชุดซ่อมให้ใหม่ครับหนึ่งชุดของเก่าบัตรกีมาไม่ค่อยดีเท่าไหร่ครับ เดี๋ยวช็อต แล้วก็เข็มน้ำมันตอนนี้ทำงานแล้วครับ เราไปมาดูเข็มวัดรอบกับ เข็มความเร็วครับ เข็มความเร็วครับ ขึ้นลงปกติ เข็มวัดรอบครับ ปกติครับ ก็กดเลข โอ ดี โอ ให้ดู โอเคครับ ปกติครับ นี่เข็มน้ำมันครับ ตอนนี้ตั้งลูกลอยไว้เกือบเต็มถัง เรียบร้อยครับ ส่งงานครับ เข็มน้ำมันกำลังลงครับ เพราะว่าเอาลูกลอยลงต่ำสุดแล้ว นี่ นี่กำลังลงครับ เดี๋ยวรอจนไฟโชว์เลย พอใกล้ๆตัว E ไฟโชว์ครับ เรียบร้อยครับ อันนี้ส่งมาจากกบินทร์บุรีครับ แต่พรุ่งนี้พร้อมส่งกลับครับ